เราก็จะมารีวิว msx 125 นะครับ นี่ก็เป็นของแต่งคร่าวๆนะครับ มันก็จะใส่น็อตไทเทอยู่ที่สเตอร์นะครับ แต่ไม่บอกสเตอร์นะครับ เพราะเป็นการหมกนะครับ นี่ก็ใส่ท่อแดงสายสี่นะครับ ก็ไม่ใช่ท่อแดงหรอกนะ แล้วก็เป็นดิสหลังนะครับ ลงโลเรียบร้อยนะครับ msx คันนี้ นี่ก็เป็นเบาะนะครับ เบาะตัวใหม่นะครับ 125 ตัวใหม่นะครับ ส่วนเครื่องก็ไม่บอกสเต็ปนะครับ เพราะไม่ได้ทำอะไรมาเลย นี่ก็จะเป็นของแต่งที่รวมๆมาก็หลุดหน้าลงนะครับ ประมาณ1ข้อนิ้วนะครับ แล้วก็น็อตไทเทที่จานเบรกนะครับ เป็นโลแดงนะครับ ส่วนนี่ก็เป็นแฮนด์แต่งนะครับ แฮนด์แต่งของ M โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นคาร์บอนแท้นะครับ
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
ดูรถคร่าวๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่โช้คแต่งนะครับ นี่ก็เป็นโช้คอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นดุมกระจกนะครับ ทุกคน มาดูทรงรถนะครับ นี่นะครับทรงรถนะครับ